หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
ช่วยกันในอยดี
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์อาจารย์กันนะคะ
อาจารย์สุพรรณี
อาจารย์สุพรรณ
แกนำเลย
แกอย่าเพิ่งเอาจานเข้าไป มันจะเสียบรรยากาศ แกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากตอนนี้นะคะ
เฮ้ยหัวใจเต้นเร็ว
เค้กของเราน่ารักมากค่ะ
ร้องเลยร้องเลย หนึ่งสองสาม
เกโดโย
อ้าวดับแล้ว
ดับแล้ว โอ้ย
อาจารย์แด่แด่แด่แล้วก็อ่าน จากอะไรจาก สีน้ำตาล
ร้องเลย เรามาร้องเพลง
อยากกิน
อยากกิน